อันนี้แจกใบปลิวนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าเจอกันวันที่สิบนะครับ ขอบพระคุณนะครับเจอกันวันที่สิบนะครับคุณลูกค้า
จ้า
ได้ใช่ฮะ ใช่ฮะเลย โอ้ลมแรงมาก
ฝนจะตกแล้วอ่ะ
ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าครับ วันนี้จะมีเซเว่นสาขาใหม่เปิดนะครับคุณลูกค้า
อันนี้เป็นสาขาเปิดใหม่นะคะ
ใช่ครับขออนุญาตมองกล้องนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ แจกไปแจกมารถเฉียว <laughs> ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ซ้ำ โอ้ลูกค้าเขารีบ อือฮึ ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าครับสาขาใหม่ของเซเว่นใกล้เปิดแล้วนะครับคุณลูกค้า วันที่สิบนะฮะ เรากลับบ้านไหมอ่ะ โอ้พ่อค้า ไปไปดีกว่า ขออนุญาตนะครับ โอ้ยฝนฝนมาแล้วว่ะแต่ละ ซื้อน้ำกินหน่อยได้ไหมอะ พี่น้ำขายไงครับ
แก้วยี่สิบ
อ๋อ
ค่ะ
หนูเอาอันนี้ยี่สิบบาทแก้วเดียวฮะใช่ฮะ
ที่พรุ่งนี้เซเว่นเปิดใหม่นะคะ อันนี้ใบ
ไปนะครับ
ของโปรโมชั่นทางเซเว่นจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องนิดหนึ่งนะครับหนึ่งสอง ขอบพระคุณครับ <laughs> อุ้ยฝนใกล้ตกแล้วนะครับ
จะตกแล้วล่ะค่ะเพราะไปแล้วรอบนึงเนี่ยจะต้องรอบที่สองแล้วแหละ ขอหน้าค่ะลูกค้า
นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าพี่ฝนตก อุ้ยฝนปล่อยแล้วอะ อ้าวอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาทำอะไรคะเนี่ย
มาแจกใบปลิวครับ สวัสดีครับหนูเอาบินด้วยไหม ไปก่อนนะครับอาจารย์สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้าครับอันนี้เป็นบินนะครับคุณลูกค้า
โทษนะคะลูกค้าอันนี้เป็นบิลทางเซเว่นนะคะพรุ่งนี้มีเซเว่นเปิดใหม่มีโปรโมชั่น
ใช่ครับแล้วขออนุญาตถ่ายภาพนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ลูกค้าขออนุญาตถ่ายภาพสักครู่นะคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง โชว์บินได้ไหมฮะ ขออนุญาตนะฮะหนึ่งสอง
โทษนะคะพรุ่งนี้เซเว่นมีโปรโมชั่นนะคะ ได้แล้วออกไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ โอ้โอ้ฝนตก
ป้าหาอันนี้เป็นเซเว่นเปิดใหม่พรุ่งนี้จ้า
อย่าลืมมานะครับมีโปรโมชั่นตามข้างล่างนะครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
คุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดหนึ่งนะครับ
มีของแถมด้วยนะคะ
หนึ่งมองกล้องนะครับหนึ่งสอง ชูไปนะครับอ่าเรียบร้อยครับ
เล่นแล้วนะ หนึ่ง
แม่ค้าเขาเก็บได้ว้ายแม่
หวานแดงค่ะได้เลยจ้า
อุ้ยฝนตกฝนตก โอ้ my god